สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู ว่าการแพ็คของพี่ที่ผมเอฟมานะครับ ผมว่า จะเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆมาดูด้วยกันว่า แพ็คของยังไงนะครับ ผมให้มาถึงมือลูกค้า อย่างปลอดภัยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูเลยว่าครับว่าการจัดส่งของบริษัทจัดส่ง เลยนะครับ ผม ว่าเขาจัดส่งมายังไงถึง ไม่มีรอยบุบเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ หน้าด้วย จัดส่งได้ดีมากเลยเพื่อนให้เครดิต บริษัทจัดส่งเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เพื่อนเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาแกะดูนะครับว่า ของที่ ส่งมายังอยู่ดีไหมเพื่อนว่าน้องต้นไม้ ที่เรา เอฟมานะครับเพื่อนจะอยู่ดีไหม หลังจากเสนอราคา ในเพจนั้นเพื่อน มาดูกันเลย ค่อยๆนะ เดี๋ยวลองดูนะเพื่อน เรียบร้อยครับ ดูกันว่าวิธีการแพ็คพี่ ที่ส่งมาเขาแพ็คกันแบบไหนนะเพื่อนตัวนี้เป็น เงินไหลมานะครับ ที่ผม ได้เสนอราคาไป นะครับ ราคาถามว่าราคาแพงไหมไม่ ก็ ไม่สร้างโบสถ์นะเพื่อน <laughs> ดูนะครับการแพ็คก็เป็น กระดาษนะเพื่อนกระดาษแข็งนะ เป็นกระดาษแข็ง กันกระแทกนะเพื่อน ก็จะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ถ้าผมถามว่าโอเคไหม ดูครับเพื่อนสินค้าที่พี่เขาแพ็คมาเป็นยังไง เป็นการแพ็คมาอย่างนี้เลย มาดูกันนะเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่อง นี่ เพื่อนจะได้รู้นะครับว่าการแพ็คของส่งลูกค้ายังไง ให้ถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยเพื่อน ถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคนะผมให้เครดิต ถ้าเต็ม10ก็ ให้10เลยเพื่อน ผมก็แกะข้างบนก่อนละกันอันตราย สำหรับ สินค้าตัวนี้นะผมแพ็คเอฟมานะเพื่อนก็จะเป็นเงินไหลมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ราคาก็ค่อนข้างที่จะ สูงนะครับ แต่พี่เขาก็ให้มาในราคาที่ถูก ก็ถือว่าผมโชคดีแล้วกันนะ ที่พี่เขาปิดให้นะเพื่อน โอเคเรามาดูกันค่อยๆเปิดนะครับ เดี๋ยวจะบุบสลายไป โอ้โห โอ้โห สวยเลย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ค่อยๆทำ ต้องค่อยๆแกะนะครับ ครับ จะพัง มาลุ้นกันเพื่อน ถามว่าด่างไหมก็มือใหม่อะเพื่อน โอ้โหแพ็คมาดีมากเลยครับเพื่อน3 ชั้นนะครับเพื่อน สวยมากเลยครับผม ก็โอเคนะ ก็จะมีด่างนะครับตรงปกเลยนะเพื่อน ก็จะมี2ใบกับ1หลอดนะเพื่อนเป็นใบ เพื่อนดูนะครับก็เป็นด่างนะครับด่างสีด่างขาวนะ2ใบ1หลอดนะเพื่อน น่าจะมี1หลอดนะ เพื่อนมาดูนะก็จะมีด่างติดมานิดนึงนะ ขาวส่วนตัวเล็กจะมีด่าง ด่างออกเห็นชัดเลยนะ เดี๋ยวมาแกะกัน ก็ถ้าดูจากการแพ็คแล้วก็ถือว่าโอเคนะเพื่อน ผมว่า พี่เขาก็โอเคนะก็ค่อนข้างที่จะมีฝีมือ การแพ็คส่งของลูกค้านะ สำหรับผมผมก็คง ให้เต็ม10นะครับผม ดูราก ดูอีกชั้นหนึ่งว่า ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะเพื่อน ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ มีน้ำ พุ่งตลอดเวลา การปลูกมานะครับผม รากก็จะมีรากนะเพื่อน มีติดรากมาแล้วนะครับรากนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ยกเครดิตให้ ในกลุ่มนะครับผมก็ถือ ว่าการแพ็ค สินค้านะครับก็น้องก็ปลอดภัยนะครับบุบใบทั้งใบ ทั้ง กระถางนะครับไม่มีบุบสลายนะครับเพื่อน ก็ยกเครดิตนี้ให้ ในทั้งในกลุ่มแล้วก็ พี่ที่เสนอราคาลงมานะครับขอบคุณมากสำหรับการปิดในราคาที่ไม่แพงมาก นะครับ เงินไหลมานะครับมือใหม่นะครับเพื่อนก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ สำหรับใครที่จะแพ็คของหรือแพ็คสินค้านะครับให้มือถึงมือลูกค้า อย่างปลอดภัยก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า ทำให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับผม แล้วก็ลูกค้าก็พอใจนะครับผมถือว่าให้คะแนนเต็ม10ครับผมเยี่ยม